โอ้ my god ใช่ไหมคะ พอปิดหนักๆเข้าเกิดอะไรขึ้น จากตอนแรก อยากช่วยโลก พอช่วยทุกคนช่วยทุกคนจนแสงตัวเองหมดเพราะว่าไม่เคยช่วยตัวเองเลยให้แต่ทุกคน หมดพลังในการทำความดีไม่เท่าไหร่ พอปิดไปเรื่อยๆปิดไปเรื่อยๆปิดไปเรื่อยๆทีนี้ค่ะ จากตอนแรกมองโลกว่ามันยังมีอะไรที่มีคุณค่า พอต่อมาเริ่มมองเห็นโลกว่าโลกเนี้ยมันโหดร้าย เห็นไหมน่ากลัวไหมแค่ปัญหาเรื่องเนี้ยมันผ่านไปทุกเรื่องเลย รู้สึกว่ามนุษย์โลภรู้สึกว่ามนุษย์บ้า รู้สึกว่ามนุษย์ มีแต่ความน่ารังเกียจโลกนี้ไม่มีอะไรที่ ทำให้เขาอยากจะอยู่ ทีนี้เริ่มนำไปสู่ความรู้สึกไม่อยากอยู่บนโลกนี้ ไม่มีพลังใจในการจะ อยู่บนโลกนี้ต่อไป เพราะมองไปทางไหนก็เจอแต่ผู้คน หวังผลประโยชน์ เจอแต่ผู้คนแข่งขันกันเรื่องเงิน เจอแต่ผู้คนเปรียบเทียบ เจอแต่ผู้คนให้ค่าทางวัตถุ เพราะชาวแสงเขาจะรู้สึกวัตถุมันไม่ค่อยมีประโยชน์ ทำไมผู้คนจิตใจโหดร้ายจัง ทำไมผู้คนติดวัตถุจัง ทำให้เขารู้สึกตัดสินทุกคนไปเลยว่า โลกเนี้ยไม่เหมาะกับเขา เขาเลยอยาก ไปเกิดที่ดาวอื่น จะหารู้ไหมจะไปแวะทำไมก็ไปให้มันสุดเลย ใช่ไหมคะ ปัจจุบันเนี้ยมาเนี้ยเพื่อจะได้ไปให้สุดไงไม่ได้ไปแวะดาวอื่น เขาเลยแบบอธิษฐานจิต พ่อจ๋าแม่จ๋าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จ๋า มารับเขาไปหน่อย เอายานมารับเขาไปหน่อย อะไรต่างๆนานา ซึ่งเท่ากับสอบตก เพราะว่าการที่มาอยู่บนโลกเนี้ยค่ะ เราต้องอยู่เหนือความรู้สึกนี้ให้ได้ เราต้องมองโลกตามความเป็นจริงให้ได้ เราต้องตื่นรู้ให้ได้ เราถึงจะเอาชนะความเข้าใจผิดในตัวเรา ความกลัวในตัวเรา ความไม่มั่นคงในตัวเราที่ปรุงแต่งไปซะแบบ ไม่สามารถทำให้เราเข้มแข็งได้ทำให้เราอ่อนแอกว่าเดิมนะคะ ใครเป็นบ้าง